เออเออตายตายตาย
เจ็บ
จนท้อ
เฉย อุ้ยเชี่ยหลังหลังมาหลังมา
<laughs> ตายละตายละ
สวยโอ้โหมาได้ไงวะ
ตีแล้ว stream แล้ว มานะครับ ใครที่อยาก
เชี่ยมาไม่รู้ตัวเลย
ใครใครที่อยากเล่นด้วยก็ไม่ต้องเล่นนะครับเพราะไม่ทัน
ดาวหนึ่งไอ้สัตว์
<laughs>
หัวอยู่ไปหัวอยู่ไป บอกแล้ว กินนิดนึงก็หัวแตกแค่นั้นเอง เอ้ยไงไงจะละจะละ
ดาว
เอ้า
เอ้า
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
สวัสดีครับ วัดกันไปเลย
เออ เม็ดเดียวเองนะ กำลังจะยิงตัวข้ามบ้านเลยโอ้ หัวแทบโยกเลย
เฮ้ยอย่าลืมตั้งปก stream เว้ยเดี๋ยว อ๋อ ตั้งแล้วตั้งแล้ว โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนได้ออกช่องดังแล้วนะครับโคตรดังเลย
ดังแป๊ะ
เอ้ยมีมา stream แป๊บเดียวคนดูสามคนนะครับ ไม่อยากจะโม้ อยากจะโม้อะครับ ถ้า stream lag ก็บอกได้นะครับฮัลโหล ถ้าผมเล่นโหดไปก็บอกได้นะครับ เอ้ย
โอ้โหเอ้ย ไอ้ลูกอีหลอยวะนี่ลูกอีหลอยวะเนี่ย
ลูกอีไหล อาร์ วี อาร์ วี ผิดเกมผิดเกม
อ้าวใครรัดวะ ดาวหนึ่งแค่นั้นเอง
ต่อให้หมดทีม นี่ดาวหนึ่งสวย โอ้ ตายตายตาย
สามแม่แล้วสามแม่แล้วขอพันยาก่อน เอาเรียกคนเดียวเหรอ เฮ้ยต้องให้เพื่อนโดดเด่นดิ
ความหวังความหวัง ความหวังทีมความหวังทีม
เฮ้ยต้องให้เพื่อนโดดเด่นดิ นี่โชว์หน่อยเพื่อนเม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวเลย
You've been stuck in my head, and girl, I really wanna talk now.
อยู่ไหนวะกูตั้งไอวอลรอเลย
Chill at your place, but every day you will walk out. Uh, okay, cool, can we calm down? Anger inflates, slapped in the face with your palm. I don't know what to do when it's late and I'm tired. And you're on my mind, take a hit to feel higher. Text you again when I'm feeling inspired. I recognize I'm reigniting a fire. Hey, what you wanna do with me? I heard you Telling everybody that you're cool with me, but
ไม่มีคนดูอะครับ ไม่
every night relapse on the pain, but you never let your parents
อยู่ไหนวะ
Now you stuck in a
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
fuck ups and jealousy. In my live stream, hit me up just to yell at me.
โอ้โหสัตว์ไม่โดนหัว
You were hesitant thoughts about me.
มาเลยมาเลยมาเลยเพื่อน เฮ้ยเห็นไหม เพื่อนแบกอะครับ <laughs> เกาะกูแทบแตกเลย
เอ้าทำไมเอ้ย เบอร์อ่าเบอร์ไหนวะ เบอร์เบอร์เบอร์สี่ต้องแบกแล้วเบอร์สี่ต้องแบกแล้ว
เบอร์สี่ต้องแบกแล้ว
เออ stream บอสซัด
หลวงพ่อโกรยครับหลวงพ่อโกรย
แล้วพ่อกรวย
หลวงปู่ทวดโอ้มาเป็นพระเหรอ
<laughs>
โอ้โหพระเลยวะ
พระเอ้ย <laughs> มามา
<laughs> กูจะบาปไหมเนี่ย เว้ยอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
อัดตัวก็เฟี้ยวได้ครับ เฮ้ยแต่ไม่ไปเข้าหัว
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
นี่อัดตัวทุกคนเฮ้ย
เอ้า
โอ้ไม่
จะหมดแล้วเหรอ โอ้ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ออก ออกสามคน <laughs> ทีมเขาออกสามคนเนาะคนเฟี้ยว
หัวแตก เม็ดเดียวเองนะ
ทีโคตรเวอร์
นึกว่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว
อ่าพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ทั้งสองคน
หลวงปู่ทวดแบกนะครับ
<laughs>
เอาซองยาวมาสับดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยพระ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 เปิดไว้แล้วพระเปิดไว้แล้ว
โอ้โห <laughs>
<laughs> เนียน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 
เสียงก็แสบหูไป อ้าว ทำไมมันดาวง่ายจังวะ
บอทเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว ชนะเหรอ
ทุกคนครับไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์มาว่าโปรอะไรนะครับ <laughs> เออ ไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรนะ <laughs> ไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรนะ มาครับใครอยากเล่นเข้ามาได้นะครับ ใครอยากเล่นก็เข้ามาได้ครับผม นี่ครับเลขห้อง ไม่มีอยู่สองคนคนดูขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ยังดูอยู่ <laughs> เดี๋ยวพี่
ดาตราเอ็กซ์
บอกว่าใครอยากเข้า
วันที่เจ็ดมีขอมีมีปืนใหม่เข้ามาไม่ใช่เหรอ
ปืนเลย
คิด
อ๋อเอาคิดเหรอวะ อัปเดตอัปอัปเดตอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่
ใช่ คนที่เคยเล่นพีวีมาก่อนจะเข้าใจ <laughs>
<laughs>
มีจุกด้วยมีฮา
เติมไปเป็นเติมไปเป็นพันนะพีบี เล่นด้วยแป๊บโอเคครับโอเค ใครวะ ไดมอนด์เอ็กทู
โอ้โหแต่มาเอ็กทู
ดอนดอนนิกเอา โดนิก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  เล่นด้วยรอแป๊บ มาแล้วมาแล้วนี่ ฮัลโหลครับใช่คนดี
ตัวแบกบ้าเนี่ย
ใช่คนดีไหมครับฮัลโหล นี่นี่ <laughs> ตัวแบก
ไม่เลย
ตัวแบกตัวแบก
โอ้โห
แค่คนเดียว
ครับ
แล้วไปทางไม่ฟังมาใหม่เลย
เฮ้ยตัวแบกตัวแบกตัวแบก
น่าจริง
โอ้โห
โอ้ตัวแบกตัวแบกไปแล้วตัวแบกไปแล้ว
พายุเข้าอ่ะ
ที่บ้านก่อสร้างเนี่ยเป็นลูกช่างนี่เลย
หูแทบแตกเลย
<laughs> ให้คนดูสี่คนหน่อยที่อ้าวไม่ทันแล้วขอโทษที ขอโทษที่ยังดูกันนะครับเหลือสามคนแล้วนะครับ <laughs> อ่าใครอยากขึ้นฮีโร่อีกมาเล่นกับผมได้ <laughs> เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะแจกเอง อุ้ยรัวเกิน โอ้ก็จะลุกนั่งเข้าหัว สวย อาจจะไม่ค่อยได้พูดครับขี้เกียจพูด เออฮัลโหลครับเบอร์เบอร์เบอร์สี่ครับเบอร์สี่แบกได้นะครับเบอร์สี่ โหลครับเบอร์สี่โดดแม่ง เบอร์สี่ครับเบอร์สี่ฮัลโหล รถแรงรถแรง
โอ้โหคนลง
ฮัลโหลครับพี่พี่เบอร์สี่ครับฮัลโหล ชื่อชื่อแบบนี้โหดแน่นอน
โอ้โห
โอ้มีแต่เทพเจ้า <laughs> ที่
เชี่ยกูจะตายไหมเนี่ย
เรียบร้อยผมตายแล้วครับทุกผู้ชม ผมกากเกินก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน อู้
โอ้โหกระตุกใหญ่เลย
ตอนหน้าตอนหน้ามี ขี่รถหนีนี่รอดปะเนาะ ขี่รถโคตรช้า โอ้มีคนมาอีกละ โอ
โอ้โหไอสัตว์โยนระเบิดเข้ามาก่อน
้ จบแล้ว เอ้ยตัวตัวเบอร์สี่ตัวแบกครับเบอร์สี่ มามาเราจะไปตายกับเพื่อนนะครับผม อุ้ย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  ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ อุ้ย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  เฮ้ย อุ้ยหัวนะหัว
โอ้ยโดนผมเม็ดหนึ่งด้วย
หัวนะจะไม่ตายนะหัวนะหัวนะ อุ้ยเอา กระโดดยิงหัวระยะพันเมตร อีอีตายมีคนเออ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  อีถ้าคนโหดเบอร์สี่โหดเกินอ๋อไม่ได้หยุด ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกครับทุกคนผมอยู่ในป่าแอฟริกา แต่เงยเดี๋ยวตายกับตาย เอาเอาเอาตายนะตายนะ
ตายเฉยเลย
อันนี้คนดูเหลือกี่คนครับ เฮ้ยหมดหมดว่ะหมดว่ะโคตรเวอร์อะครับกะโมนี่สามนัดเฮ้ยเสียงหวาแล้ว
โคตรหนาวเลย
<laughs> หัวนะหัวนะ
อ้าว
เอาเฮ้ยโอ้
โอ้โห
<laughs> โคตรกากอ่ะ
<laughs> อุ้ยโดนหัวด้วยโดนหัวด้วย
อุ้ยอุ้ย
โดนหัวนะโดนหัวนะร้อยสี่สิบแปดเลยนะ
ผมไม่ ผมผมไม่ได้ตั้งใจเล่นนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้ง
<laughs>
ผมอ่านให้นะผมอ่านให้นะผมอ่านให้นะอ่าผมสร้างภาพนะทุกคนผมสร้างภาพนะผมอ่านให้นะฮัลโหลผมอ่านให้นะทุกคนผมอ่านให้นะ <laughs> เมื่อกี้ผมอ่านให้นะทุกคน
กดไม่มีปล่อยอ่ะ
<laughs> โอ้โห
เชิญคนเข้ามาอีกคนหนึ่ง
อยู่ในเกมหมดเลยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห บี เอ็ม น่ารักสวัสดีสสวัสดีค่ะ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 
เงียบปิด
<laughs> เอ้าคนคนที่อยู่ในไลฟ์ครับมาหรือยังครับฮัลโหล
โอ้เก้าเก้าโลก
อ้าว บี เอ็ม น่ารักในขอคุณเป็นเพื่อน เฮ้ยฮัลโหล คนในไลฟ์น่ะเขามายังเนี่ยเฮ้ย <laughs> ฮัลโหลเขามายังเนี่ย เฮ้ยลืมตั้งชื่อคลิป เอส เค อ๋อเหมือนเดิม
โอ้โห
โอ้ไม่ต้องเล่นแล้ว <laughs> นานเกิน เนี่ย <laughs> ออกมาที มาแล้วมาแล้วนี่นี่ตัวแบกตัวแบกตัวแบก โอ้ stream อยู่โอ้โหเพิ่งเรียก
แม่เล็กอยู่แล้วเหรอ สองครั้งที่ stream เนี่ย <laughs> เอ้ยใครอะ เมื่อกี้
เฮ้ย ฟรีไฟหน่อยละกัน ฮัลโหลครับเบอร์สองเบอร์สองชื่อแบบนี้ฮาตาริเก่งแน่นอน
เยส
ฮาตาริฮาตาริโหดแน่นอน
เชี่ยเตะบอลซะด้วย
เออ stream อีกสักเออ สักสามสิบนาทีแล้วกัน
พาโดนหน่อย แก้มือที่หอนาฬิกาใหม่ได้นะ
อ่าได้ได้ เอานาฬิกาเอานาฬิกา
ขอที่คนเยอะๆอะครับจะได้ตายเร็ว
<laughs> เฮ้ย
ๆไม่โดดเหรอ
เอาเอาเอาเกินเกินตะเลยตะเลย ไหนว่า <laughs> เอาอยู่ทางไหนเนาะหอนาฬิกาเอา
ทางนี้ทางนี้หลงทิศหรือเปล่า เก็บโซนนิดหน่อย
มามามาแก้มือแล้วกัน
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ก็มา ดีมีพลังของดี
เพลงดัง คนนะคนนะ
สายไฮไลท์ไม่ถูกใจสิ่งนี้
เงียบปิดดิ
เสียงปืนกระหึ่ม
โอ้
ใครมันฟันอะไรวะ
โล่งครับโล่ง
เฮ้ยใครฟันอะไรวะ
ใครฟัน ปาปาขึ้นพีก พีกพีกพีก
กระเป๋ายังไม่มีเลย
โอ้ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ วาซัน
เอ๊ะคนไปไหนหมดวะ
ไปไป คนจริงมันต้องอย่างนี้ เราครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดนะครับผม เพราะมันบ่ายแล้วมัน ขี้เกียจพูดขี้เกียจพูด ฟังเสียงคีย์บอร์ดไว้แล้วกัน เออ คีย์บอร์ดดังตับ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 
เปิดโปรบอสนี่
โอ้บอบบี้เฮ้ยคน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 พี่สิงห์
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อยู่บ้านอ่ะบ้านโอ้ตีหนึ่งเลยชิบหายละ
มีคนวิ่งชาร์จมาหาพี่วะ โดนหัวไปนึง
เวอร์เวอร์เวอร์
ดาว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 
สองตัวอยู่บ้าน ดาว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 หนึ่งดาวหนึ่ง
ของสลิงลงไปแล้วของสลิงลงไปแล้ว
ดาวสอง เหลือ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 ตัวหนึ่ง
สวยสวยอยู่ไหนอยู่ไหน ขอให้บอลหน่อยเอ้ย
อ่าครับครับ
เอ้ย
หมดแล้วเหรอ
เล่นซองสวงดีกว่า
ของสวงของสวง
หากระสุนที่อาบแบบ ไอ้หลัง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 
อยากโดนลุมเหรอครับพี่น้อง เนาะ
เม็ดเดียวเองนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมด หมดพีก็แล้วเหรอ หมดพีก็เหรอ โอ้ รถแรงนะรถอ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ยโดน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 
ทิศทิศทิศ
ฝั่งฝั่งบ้านเขียวฝั่งบ้านเขียว ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง โอ้โหครึ่งหลอดเลยกู
เข้า เข้าหัวหนึ่งเข้าหัวหนึ่ง เจ็บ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 
เกาะแทบแตกน่าจะเป็นสไนนะ
ลงแล้ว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 
หลังไอ้วอลหลังไอ้วอลมีหลังไอ้วอล
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ผมเจอลูกซองอยู่แล้วพันเมตร
เขามาตัวขอโทษด้วยนะครับ อ่าคาคาคา คาคา
ชาร์จ ชาร์จแล้ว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสตาร์เลยเอ เอดับเอดับ
หมอหนึ่ง
ตัวหนึ่งโดดมาแล้ว เพื่อนเพื่อนวิ่งเพื่อน ฮัลโหล อุ้ยเอ้า
เอ้า มีตัวมีตัว
เพื่อนชุบ
เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
เพื่อนชุบผมหน่อย เพื่อนเพื่อน
ฮัลโหลช่วยหน่อยดิ
เพื่อนเกาะเรานะเราเสียแล้วโอ้โหไม่มีมาเธอเลย
โอ้โห
เพื่อนเอ้ย ไม่ได้เปิดพัดลมครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เสียงพัดลม ไม่ใช่เสียงพัดลมผมครับเข้าใจไหม
โอ้โหอุตส่าห์โดนหมอหนึ่งเองไม่ตายเฉย มันตายอย่างตัวนั้นอะ
พอพอพอเลิกเลิกเลิก